สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับอบอุ่นกันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะใครที่มีปัญหานอนไม่หลับนะคะ เราก็มีไอเทมมีตัวช่วยเด็ดที่เราทดลองมาแล้วหลายคืนนะคะ จะมารีวิวมาบอกต่อให้ทุกคนได้ดูกันนั่นก็คือตัว armoni magnight ตัวนี้นั่นเองนะจ๊ะอ่ะแสงจ้าไปหน่อย อันนี้นะคะอบก็ได้มาทานนะ2อาทิตย์และก็ทานบ้างหยุดทานบ้างนะคะ จะเป็นแบรนด์เดียวกับตัว gluta armoni ตัวดังเนาะที่เขาก็จะมีทั้งกลูต้ามีวิตามินซีหรือว่ามีเป็นตัวอะไรนะ ตัวไฟเบอร์อะไรของเดือนที่แล้วนะคะ เห็นเขาออกเป็น Product ใหม่มาเป็นตัว armoni magnight ที่เหมาะสำหรับคนที่นอนหลับยากมีปัญหานอนไม่หลับกระสับกระส่ายหรือมีปัญหาเครียดจิตตกมีปัญหารุมเร้าอะไรอย่างนี้เนาะเขาก็ออกมาตัวนี้ซึ่งเหมาะกับเรามากๆนะคะ เพราะว่าบางทีเราก็มีปัญหาแบบนอนไม่หลับหรือบางทีอย่างเงี้ยนอนหลับนะ แต่หลับไม่สนิทนะคะทำให้ตื่นมาเรารู้สึกแบบไม่สดชื่น รู้สึกยังอ่อนเพลียอยู่ รู้สึกว่าในระหว่างวันเนี่ยไม่มีแรงที่จะทำงานอะไรแบบให้มันมีประสิทธิภาพเนาะเราใกล้ๆกันนะคะ ดูอ่ะขวดของเขานะคะน้องจะมาในขวดแบบขวดพลาสติกนะสีม่วงนะคะเขาให้มาทั้งหมด 30 เม็ดส่วนวิธีการทานนะคะ เราสามารถทานช่วงเย็นหรือว่าช่วงก่อนนอนเนี่ย 1-2 เม็ดได้เลยนะคะ สักพักเราก็จะเริ่มรู้สึกง่วง แล้วก็อยากที่จะแบบไปนอนหลับพักผ่อนกันแล้วนะคะ เดี๋ยวอบจะเปิดให้ดูเนาะอันนี้เป็นของแบรนด์นี้นะคะแบรนด์ Shining แล้วก็ข้างในขวดนะคะเขาจะเป็นเม็ดๆแบบนี้เม็ดออกสีม่วงๆอย่างนี้นะคะ เป็นม่วงอ่อนๆตัวเม็ดเนี่ยก็ไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปนะ คือทานง่ายแล้วก็รู้สึกแบบพอดีพอดีพอดีนะคะ ในนี้เขาก็จะมีให้เป็นแบบซิลิก้าเจลมาด้วยเนาะหลังจากที่อบทานไปนะคะ คืออบอะลองทานทั้ง2แบบเลยทั้งแบบทีละ1เม็ดกับทีละ2เม็ดใช่ปะคือจะบอกว่าตอนที่เราทั้ง2แบบนะ ผลลัพธ์ที่เหมือนกันอย่างแรกเลยก็คือเรารู้สึกหลับสนิทหลับสบายมากๆเลยนะคะ คือมันจะเป็นอะไรที่เหมือนพอเราตื่นมาเสร็จเงี้ยเรารู้สึกสดชื่นแล้วมันอารมณ์ดีคือเคยเป็นป่ะแบบตื่นมาแล้วมันแบบ มันเบาจังเลยเหมือนแบบหัวมันโล่งๆแล้วมันอารมณ์ดีเหมือนมันพร้อมที่จะแบบเริ่มต้นวันใหม่สดใสแข็งแรงอะทุกคน <laughs> แล้วตอนแรกเนี่ยอบลองทาน1เม็ดก่อนว่า1เม็ดเนี่ยเป็นยังไงช่วงหัวค่ำใช่ป่ะแล้วอีกสักพักประมาณครึ่งชั่วโมงสักชั่วโมงนึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเริ่มง่วงๆแล้ว ก็แต่ถามว่านอนเลยไหมอบก็ยังไม่ได้นอนไม่ได้นอนอะไรเลยว่าพอถึงเวลานอนอะเราก็หลับสนิทแล้วพอตื่นมาก็รู้สึกสดใสใช่ปะแต่พอลองทาน2เม็ดดูแล้วอะมันง่วงเลยทุกคนคือผ่านไปประมาณแบบครึ่งชั่วโมง45นาทีอะไรอย่างเงี้ยเราอยากที่จะเหมือนแบบอยากที่แบบเอาหัวทิ้งลงหมอนแล้วก็แบบทุกอย่างก็คือแบบอยากที่จะทิ้งตัวคือถ้าเกิดใครที่มีปัญหา หนักๆเนาะแบบนอนไม่หลับเลยจริงๆเนี่ยแนะนำลองทาน2เม็ดเลยก็ได้นะคะเพราะว่ามันจะทำให้เรารู้สึกง่วงก่อนนอนมากๆแต่ถ้าเกิดใครที่รู้สึกอยากที่จะแค่ผ่อนคลายหรืออยากที่จะทำให้เราหลับสบายแล้วตื่นมาเรารู้สึกสดชื่นเรารู้สึก fresh เนี่ยก็ทาน1เม็ดก็ได้เพราะว่าการ สำหรับตัวอบนะทาน1เม็ดอะมันไม่ได้รู้สึกว่ามันทำให้ตัวให้ร่างกายเราง่วงขนาดนั้นแต่พอเราหลับเราก็จะหลับดีนะคะส่วนสารสกัดเด่นๆใน armoni magnight เนี่ยเขาก็จะมีตามนี้เลยค่ะก็จะมีพวกแมกนีเซียมนะคะช่วยลดความตึงเครียดลดอาการปวดหัวนะคะมีคาโมไมล์ทำให้การนอนหลับดีขึ้นแล้วก็มี GABA ช่วยให้จิตใจสงบช่วยให้ผ่อนคลายเนาะเหมือน GABA นี่เป็นสารสื่อสมองสื่อประสาทเนาะแล้วก็มี L-threonine นะคะตัวนี้จะช่วยทำให้มีสมาธิมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีไทโรซีนนะคะช่วยคลายเครียดฟื้นฟูความจำแล้วก็มีพรหมินะคะทำให้สมองจดจำแล้วก็เรียนรู้ได้ดีขึ้นนะคะตัว Magnight เนี่ยเหมาะกับใครบ้างก็รู้สึกว่าเหมาะกับทุกคนเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบวัยน้องๆวัยเรียนเนาะถ้าเกิดรู้สึกเครียดแต่ว่าแนะนำว่าให้ทานตั้งแต่อายุ 18 ปีขึ้นไปนะน้องๆวัยเรียนวัยมหาลัยหรือว่าวัยทำงานเหมือนกันอย่างเงี้ยถ้าเกิดแบบรู้สึกมีอาการเครียดหรือนอนไม่หลับหรือรู้สึกว่าอยากที่จะผ่อนคลายอย่างเงี้ยก็เหมาะมากๆเลยคือมันทานง่ายแล้วมันก็เห็นผลดีมากๆเนาะตัวนี้นะคะก็ราคา1กระปุกนะอยู่ที่290 บาทนะคะตัวนี้ก็ลองไปหาซื้อกันได้หรือว่าจะสั่งซื้อที่ LINE QR code นี้ได้เลยหรือว่าลิงก์ข้างล่างนี้ก็ได้นะคะก็เป็นอะไรที่อบชอบมากๆในช่วงนี้แล้วก็อบก็ให้แฟนกินด้วยเพราะว่าแฟนก็มีอาการเหมือนแบบนอนหลับแต่ว่าก็ชอบสะดุ้งตื่นกลางดึกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็กินด้วยกันแล้วเราก็รู้สึกว่าเราหลับดีขึ้นนะคะคือดีมากๆเลยก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็อบก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันไว้นะคะก็พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ